ไปเลยสู้ๆ แทนคุณอุ้ยเลย เดี๋ยวกองเชียร์จะไปเชียร์ด้วยนะ
กองเชียร์เร็วๆค่ะ400ชีวิตกองเชียร์น่ะมาเร็วๆ มาแม่แอม เดี๋ยว
สำหรับผู้ที่ลงสนามแล้วก็เป็น ที่หนึ่งในสายกับที่สองในสายนะครับของ ณรงค์ กับบ้านทุ่มนะครับ นักกีฬาพร้อม ประตูพร้อมยัง ประตูพร้อม
เอาดูบอล เอาเร็วเร็วเร็วเดินเร็วเร็วตั้งไปตั้งไปกัดดูเร็วกัดดูเร็ว
ไปแล้วครับ ณรงค์ได้บอล ณรงค์ต่อบอลกันอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละไปอย่าแย่งกันส่งให้กัดกัดไปกัดไป
สกัดได้บ้านทุ่มได้บอลบ้านทุ่มได้บอลต่อบอลให้เพื่อนเป็นไงไปได้ไหม
กัดเร็ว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 พิซซ่า พิซซ่า
ไปได้ไหมถูกสกัดณรงค์สกัดได้ไปแล้วครับณรงค์ก็
แล้วกัดตามตามตามวิ่งวิ่ง
สอง
วิ่งวิ่งเร็ว
ลำเลียงบาขึ้น ส่งให้เพื่อน
ไปทางโน้นไปหาโน้นข้างหน้าไปหากัดเลยไประวังพิซซ่า
บ้านทุ่ม สกัดได้ ณรงค์สกัดคืน
เอามั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยเข้าบอลสิไป
ณรงค์ได้บอลอยู่ ณรงค์ได้บอลอยู่ช่วงนี้ก็บ้านทุ่ม
กัดไปเร็ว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 ไปกัดไป
แย่งไปได้ สกัดอีกทีแต่ก็
กัดไปเอากัดไปไปเร็วพิซซ่าโอ้ย
บ้านทุ่มก็ยังได้ครองบอลอยู่ลูกนี้จะยิงได้ไหม
อย่าเล่นอย่าเล่น
บ้านทุ่มได้บอลอยู่ยิงผ่านหน้าประตูไปโอ้ไม่มีใคร
โอ้ ยตั้ง
ลูกออกข้างสนามไป
ตั้งหาที่ว่างเลยสิ เอาเข้าบอลไป ไปพิซซ่าเร็วๆพิซซ่ายิง
บ้านทุ่มได้บอลต่อบอลลูกนี้ยิงโอ้โห
นั่นแหละโอ้ยแค่นั้นแค่นั้น
เข้าไปแล้วครับ
มั่นใจมั่นใจลูกมั่นใจ
1-0นะครับ บ้านทุ่ม ยิงณรงค์ไป1ลูก
มั่นใจมั่นใจ ดูบอลดูบอล ดูบอลครับ
ลูกนี้ยิงไปติด บ้านทุ่มบ้างไง ณรงค์
พี่ภูพี่ภู เก็บลูกไปไป
เป็นไงณรงค์ลากบอลขึ้นไปลากบอลขึ้นไปจี้ส่งให้เพื่อน บ้านทุ่มได้บอลส่งมาติด นรงค์
ไป
บ้านทุ่มได้บอลส่งให้เพื่อนจี้บอลลงมาส่งให้เพื่อนได้ไหมส่งได้ไหมติดณรงค์ณรงค์ล็อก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 
ลุกขึ้นยิง
บ้านทุ่มยิงเข้าไป ประตูจับง่ายๆ ส่งบอลยาวขึ้นไป บ้านทุ่มแตะบอล ออกไปข้างสนามไปแล้ว ณรงค์ได้บอลทุ่มนะครับทุ่มให้เพื่อน ทุ่มมาแล้วครับ ผ่านเข้ามาหน้าประตูถูกสกัดณรงค์สกัด ออกไป
เฮ้ย เฮ้ย บันดุม
ไปจะช็อต
ถ้าชนะโค้ชแองอาชีพ 1,000
ของทีม บ้านทุ่มณรงค์ก็ ทุ่มเข้ามา บ้านทุ่มจี้เข้าไปจี้เข้าไปยิงลูกนี้โอ้โหติดประตู เลี้ยงมาใหม่มาไว้ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปออกด้านหลัง ประตูออกไป
เฮ้ยบันดุมเฮ้ยบันดุม โค้ชแองอาชีพ1,000 โค้ชแองอาชีพ 1,000
ประตูตั้งเตะ ออกจากหน้าประตูมา
เย่เย่เอาหน่อยเอาหน่อย
ณรงค์
เก็บบอล
ยิงออกมา
ลงไป
ติดบ้านทุ่มบ้านทุ่มเป็นไงบ้านทุ่มได้บอล ยิงไกลลูกนี้โอ้โห ออกหลังประตูออกไป
กัด เร่งเร่งหน่อยเร่งเร่งหน่อย
สำหรับคู่ต่อไป U10 นะครับ U10 ณรงค์กับน้องเต่า ณรงค์กับน้องเต่า
นาลงกับบ้านท่วมค่ะ
U10
12 ปีเลย
จ้านี่ 12จ้า
U10
นี่ไหม
เตรียมตัวนะ
12บัว
2ครับ
12
2ครับ
เด็กน้อยป.6จ้า
ป.6 เนี่ย
ตัวนี้ณรงค์ได้บอล
โอ้
เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งไป
2 ปีมี2ตัว
เลี้ยงส่งไป
ของหนูกับ10โอ้บ่มี12
ลูกนี้เข้าหน้าประตูโอ้ยิงลูกนี้ ติดประตู
แต่ก่อน 12หลายก็หนีครับโน้พักกันออกมาซ้อม
เอาอัน
ประตูมงอยู่
มิได้ใส่นี่เลยครับ
12นั่นไปชุมแพค่ะมื้อนี้เอา11มา
บ้านทุ่ม เสียบมาเสียบออกมา บ้านทุ่มได้บอลนะบ้านทุ่มได้บอลยิงลูกนี้โอ้โหขึ้นไม่ทัน ผ่านหน้าประตูไปแบบ หวุดหวิด
ตั้งกันหลายเลย
เออเพิ่นเลี้ยงลูกยังไดอยากเลี้ยงคือเพิ่น <laughs> ขอสูตรขอสูตร
ณรงค์จะ
กินยังไงกับว่าใหญ่ทางนี่
ต้องยิงจากหน้าประตูออกมา
ไอ้ตรงตั้งคู่เอามาคู่มาคู่ตั้งไม่ต้องห่วงตัวบน ตั้งมาคู่ตัวหลัง
ยิงส่งออกมา
เห็นไหมเขาเตะให้เพื่อนเขาอยู่แล้ว
ยังไง ติด
พี่บูรอเส้นไปเลย
บ้านทุ่มออกข้างสนามไป
ตามตัวไปเขาทุ่มให้เพื่อนเขาอยู่แล้ว
ณรงค์เป็นคนทุ่ม
เส้นเส้น กลางกลางกลาง เส้นเส้นเส้น กลางไปกลางไป
นะครับบอล บ้านทุ่มได้บอลอยู่ต่อบอลให้เพื่อนว่าไงว่าไงบอลขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วต่อบอลให้เพื่อนได้ไหมยิงลูกนี้ มือประตูเซฟได้โอ้โห
กว้างครับบังกว้าง
ว่าไงว่าไงลูกยังไม่ออกลูกยังไม่ออกบ้านทุ่มได้บอลอยู่ส่งให้เพื่อนได้ไหม กรรมการบอกว่าฟาวล์
ต่อไปยู10นะลูก
ตรงจุดไหม บอลไม่ตรงจุด
รอสามรอสามเฟซบุ๊กเสาสอง
อ้ำเราไปเล่นแถวสองไปเก็บจังหวะสอง
บ้านทุ่มจะยิงลูกฟรีคิก
ไอ้โฟนมาเอาเลย
ยิงไปแล้วครับลูกนี้
เร็ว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 
ข้ามประตูมือประตูจับได้
จอกยาวอ้ำจอกยาว
ไปแล้วครับส่งออกมาด่วน
ไปข้ามหัวเลยนะ
โอ้ ออกไปแล้วครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
บ้านทุ่ม
แยกกันออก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 
บ้านทุ่มทุ่มบอลเข้ามาให้เพื่อน ถูกสกัด
เราได้เราได้เราได้
บอลออกไป เป็นณรงค์ทุ่มต่อ
บังบังบังตั้งเบอร์ 22 ตั้งเบอร์22
เข้ามานะครับ บ้านทุ่มเตะบอลออกไปอีก
ไปข้างหน้าเลยตั้งไปเร็วตั้งเร็ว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 ตั้งเร็วเร็วอีกเร็วอีก
ส่งเข้ามาใหม่ ไปนะครับบ้านทุ่มได้บอลแล้วส่งให้เพื่อนได้ไหม ออกไปอีก
อ้ำมันถึงไอ้เฟซบุ๊กอยู่ฝากเฟซบุ๊กก่อน มันถึงอยู่
หลังเร็ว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 เร็วระวัง
ณรงค์ดอกบอลมาให้เพื่อนเจอ บ้านทุ่มบ้านทุ่มสกัดบอลได้ณรงค์ได้บอลณรงค์ได้บอลส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนผ่านไหม
พี่ภูขึ้น
ผ่านได้ไหมจะยิงได้ไหม มาแล้วโอ้โห ส่งคืนหลังมาอีก ถูกสกัดมาณรงค์ได้บอลอยู่ณรงค์ได้บอลอยู่ สกัดบอลออก
ไปหากัดเลย
บ้านทุ่มได้ทุ่ม
เฮียไปเรียกเพื่อนเร็วยู10ต่อเลย
ขยับไปขยับไปไปทุ่มข้างหน้าเลยกัดไป
ขอบสนามอย่าไปนั่งติดเลยนะครับ ขอบสนามอย่านั่งติดเส้นนะ
ตามอีกตามอีก ตามอีก
ยิงลูกนี้
ชนกันเร็วเร็วเร็ว
มือประตูก็วิ่งออกมาจับสบายๆเลยนะ
บังบังบัง
แล้วยิง ยาวไปแล้วบ้านทุ่ม
ไปเลยข้างหน้าข้างหน้า
แต่บอลกลับคืนมาส่งให้เพื่อนยิงลูกนี้ ออกด้านหลังไป
ไปนู่นไปนู่นต่อเลยต่อเลย เขานำไปทางนู้นสิ ไปลงสนามแหมไปพูนไปทางพูน
เดี๋ยวค่อยไปครับ ก็ลงไปทางนี้เลย
ก็ไปรอเตะเลย
เดี๋ยวลงไปทางนี้เลยเอารออยู่นี่มันแดดไหมล่ะ
เป็นตั้งเตะจากหน้าประตูของ
กลางสนามกลางกลาง
ทีมณรงค์
มันถือไหมล่ะ
เตะบอลกลางสนาม
เขานำด้วย
เขานำมาเต๋อถือทางนี้อ่ะ
ยิงยาวมา
ไม่เห็นหนัก
บ้านทุ่มนี่แหละ
อันเนี้ย
เออ
บ้านทุ่มสกัดได้ณรงค์
คู่สุดท้ายแล้วต้องชนะอย่างเดียว
แต่งเข้ามาส่งให้เพื่อนส่งไม่ถึง
ชนะคือได้แชมป์เลยอยู่ 10 เต๋อมันแดดจะยกขึ้น
ยังไงล็อกส่ง จี้ไป บ้านทุ่มจี้ไปหน้าประตูยิงได้ไหมไม่ได้
ต้องลงต่ำๆลูกเออมันจะได้ไม่แดด
ผ่านออกไป เส้นหลัง
ส่งนะ1 2ส่งนะห้ามเลี้ยงไปถึงประตูนะ
มันเหนื่อยลูกเลี้ยงมันเหนื่อย
มากแห้งอ่ะเลี้ยงไปหอดสุดประตูแล้วพอยิ่งแหม
ถึงลูกนี้ ตั้งยิงมาจากด้าน
มันลอยเจ้าของเมื่อย
บน
เต๋ออย่าดึงของแม่มันสั่น
ผ่านมาโอ้โห
เต๋อไปกับพี่พี่ไปหมดแล้ว
บอลออกด้านข้างไป จะเป็นการตั้งเตะจากหน้าประตู
ไปเร็วๆอ้อมไปทางนู้นอ้อมไป
มาแล้วครับ ณรงค์
ตั้งวิ่งดิตั้ง ตั้ง
ทุ่มเข้าไป ถูกสกัดออก
ตั้งตามเลยตั้งตาม22 ไปเลยตามไปเลยประกบคู่แล้ว
ณรงค์ทุ่มต่อ
ตามประกบตาม ประกบตัวครับประกบตัวกัด
แล้วครับณรงค์ได้บอลไหม บ้านทุ่มได้บอลเตะมายาว
กัดแล้วกัดแล้วกัดไปกัดไป
ยาวมา บอลออกไปด้านข้าง
ตัวหลังตัวหนึ่ง
ไปพิซซ่าให้ออกกัดเลยกัดวิ่งข้างหน้า
ณรงค์เตะลูกนี้ออกข้างไป
พีทโอ้ออกไปแล้ว ไปพีทให้กัดวิ่งเลย ไปแล้วแฟก
บ้านทุ่มเตะยาวเข้าไปโอ้โหยิงประตูยิงเป็ด ถูกปลายเท้า
ขอโทษครับ
มีนักบอลเจ็บนะครับ
ตั้งตัวประกบตั้ง
ถอยถอยถอย กัดนี่ ตั้งเบอร์22ประกบคนครับประกบครับ งานเข้าบอลเลยกัด กัดเร็วกัดเร็วกัดก่อนเร็วเร็วกัดถึงก่อนเร็วเร็วกัดถึงก่อนระวัง
โอ้โห หน้าประตูโอ้โห
กัดระวังมันจะเจ็บ
ไม่ทัน ลูกกระดอนออกไปด้านข้าง
พี่ภูไหวไหมไหวไหมลูก
สำหรับ
ไม่ไหวบอกอาจารย์
ทีมต่อไปก็เตรียมตัวนะครับ
อ๋อเปลี่ยนตัว โบกมือเลยค่ะยกมือเลยครับ
หรือมันจะหมดเวลาแล้วล่ะลูกอด ออกมาเลยออกมาเลยภูออกมานี่ภูออกมานี่
ณรงค์ทุ่มเข้ามา
ภูออกมาหาแม่ เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเข้าเข้า
ส่งบอลให้เพื่อนผิดนะครับ
ไปกัดเร็วกัดเร็ว
ไปเป็นส่งให้
บังบังโอ้ยลุกขึ้นลุก
ทีมอื่น ณรงค์ได้บอลอยู่เตะบอลส่งบอลไหมส่งให้เพื่อนได้ไหม
พอลงพอลง
บ้านทุ่มได้บอลเตะมาไม่ผ่าน
หมดเวลาแล้ว
เอาบนเวลา นะครับ สำโรงกับหนองเต่านะครับU10ครับ U10
เอา
อ้าวไม่ใช่
นาลงแหม
สำโรงหนองเต่า
บ่แม่นติ
ประกาศถือว่า
บ่แม่นนาลงกับบ้านทุ่มติ เอาคือเบิ่งตารางมาแบบนั้นแกก็สลับไปหมด
เออ
ตารางไม่ตรง
เอิ้นว่าอย่างกันตารางเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
แม่นค่ะ สรุปอันใดดี
คุณเด้บ้าน
เมื่อกี้ให้เตะแล้วไงที่เพื่อนเรียกอันนั้นไปเตะขั้นก่อนอันนี้เหรอบ่แม่นเหรอเมื่อกี้
ใช่อันสำโรงหนองเต่าเตะแล้วต่อไปนาลงกับอันบ้านทุ่มไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราก็เว้าไม่เอาดอก
แม่นบ่ค่ะบ้านทุ่มบ่ค่ะ
คนภาคกะย่างเสี้ยซ้ายเสี้ยขวาอยู่
ก็เหลือคู่เดียวแหมเหลือบ้านทุ่มกับนาลง
คนภาคกะย่างเสี้ยอยู่
เราเปกเนาะอยู่หมองเขียงเนื้อนั่น
แม่นแล้วรถชิปอันเที่ยวอันกินยุคเขียงเนื้อนั่นล่ะ
ห่วย มีเนื้อฟรีและมีเหล้าขาว
ขอตุ้มต่ำแล้วอยู่
ป๊บป๊บ ป๊บ
มาเด้อยูสิบมาเด้อ
ได้แล้วเด้อลูกอันรูปวังหัน3-4รูปแล้ว
ช่างภาพจ้าได้ละติใส่สตาร์ทเลยแม่ใส่สตาร์ทมาเด้อ
ตั้งภาพไว้แล้ว ใส่สตาร์ท
ขยับเลย ขยับหน่อยขยับหน่อย
ยืดแม่
ขยับเร็ว
ตั้งภาพต้องว่างกล้องมุมให้แล้วก็มากดอย่างเดียว
สรุปอันใดลงก่อนบัดนี้
ห้องนี่ล่ะ
ไม่คือสีสมมากบัดนี้
เขามีสุดหลายสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
วอร์มวอร์ม
ไม่ใช่ทีมเราลูก เอามันสตอปบ่ได้เด้อนี่
ไล่ไป
ฮะ
ฉันก็ไล่ไปโลด
สำโล
เอาสำโรงกับนรงค์เตะแล้ว
อันไม่อันนี้หนองเต่า
สำโรงกับน้องเตาเด็
สำโรงกับหนองเตานรงค์เหลือกับบ้านทุ่มอันเดียว แม่นบ่ค่ะ
แม่นบ่รู้
ออกมาก่อนไล่กันออก
ไล่ไปโลด